บัญชีแนบท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาความผิดในกฎหมายลักษณะอาญาที่มาตราเจ็ดสิบเก้าอ้างถึงซึ่งราษฎรมีอำนาจจับได้โดยไม่ต้องมีหมายประทุษร้ายต่อพระบรมราชตระกูลมาตราเก้าสิบเจ็ดและเก้าสิบเก้าขบถภายในพระราชอาณาจักรมาหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สี่ขบถภายนอกพระราชอาณาจักรมาหนึ่งศูนย์ห้าถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งความผิดต่อทางพระราชไมตรีกับต่างประเทศมาตราหนึ่งหนึ่งสองทำอันตรายแก่ธงหรือเครื่องหมายของต่างประเทศมาตราหนึ่งสิบห้าความผิดต่อเจ้าพนักงานมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าถึงหนึ่งสองสองและหนึ่งสองเจ็ดหลบหนีจากที่คุมขังมาตราหนึ่งหกสามถึงสิบหกหกความผิดต่อศาสนามาตราหนึ่งเจ็ดสองถึงหนึ่งเจ็ดสามก่อการจลาจลมาตราหนึ่งแปดสามและหนึ่งแปดสี่กระทำให้เกิดภยันตรายแก่สาธารณชนกระทำให้สาธารณชนปราศจากความสะดวกในการไปมาและการส่งข่าวและของถึงกันและกระทำให้สาธารณชนปราศจากความสุขสบายมาตราหนึ่งแปดห้าถึงหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าเจ็ดและหนึ่งเก้าเก้าปลอมแปลงเงินตรามาตราสองศูนย์สองถึงสองศูนย์ห้าและสองหนึ่งศูนย์ข่มขืนกระทำชำเรามาตราสองสี่สามถึงสองสี่หกประทุษร้ายแก่ชีวิตมาตราสองสี่เก้าและสองห้าหนึ่งประทุษร้ายแก่ร่างกายมาตราสองห้าสี่ถึงสองห้าเจ็ดความผิดฐานกระทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพมาตราสองหกแปด สองเจ็ดศูนย์และสองเจ็ดหกลักทรัพย์มาตราสองแปดแปดถึงสองเก้าหกวิ่งราวชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์และโจรสลัดมาตราสองเก้าเจ็ดถึงสามศูนย์สองกรรโชกมาตราสามศูนย์สาม